สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะมาทำนายฝัน ในสิ่งที่บางครั้งเราตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าจะเป็นกังวล ซึ่งก็คือฝันว่าร้องไห้ แต่การฝันว่าร้องไห้กลับกลายเป็นฝันที่กลับร้ายกลายดี คุณจะผ่านพ้นเคราะห์ภัยอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่คุณประสบพบเจออยู่ได้เป็นอย่างดี และก็คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภเข้ามาเข้าสู่ตัวคุณ หรืออาจจะได้รับของฝากถูกอกถูกใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้ของขวัญจากผู้ที่มีอายุมากกว่า สำหรับการแก้ฝันเสริมดวงสำหรับคนที่ฝันว่าร้องไห้ก็ควรจะไปตักบาตรทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับ รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรเพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นมาเกื้อหนุนให้คุณมีโชคมีลาภหรือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามา นอกจากนี้ก็ควรหาโอกาสไปถวายแสงสว่าง เช่นหลอดไฟปัจจัยค่าไฟฟ้าและน้ำประปาด้วย ที่วัดใกล้ๆบ้านเพื่อที่จะให้คุณได้รับพลังแห่งแสงสว่างทำให้ชีวิตเกิดความเจริญรุ่งเรือง และถ้าหากจะมาวิเคราะห์หรือว่าถอดรหัสตัวเลขมงคลที่ได้จากการฝันว่าเราร้องไห้ ก็จะได้เป็นเลข 0 เลข 5 เลข 1 และเลข 6 ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่า FC จะนำไปใช้ประโยชน์ในด้านใด การทำนายความฝันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ในโลกปัจจุบันชีวิตของคนเราก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปค่อนข้างจะรวดเร็วกว่าในยุคก่อนๆ ซึ่งก็มาจากผลของระบบการสื่อสารต่างๆที่มีความรวดเร็วขึ้น ทั้งนี้เพื่อความไม่ประมาทมดเอ็กซ์ก็อยากจะเชิญชวนให้ FC หมั่นเข้าวัดฟังธรรมถือศีล สร้างเสริมสมาธิและสติ เพื่อที่จะได้เป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งจิตใจให้เกิดการพินิจพิจารณาในสิ่งต่างๆที่จะเข้ามากระทบสู่ตัวเราก่อนจะตัดสินใจหรือว่าตกลงใจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไป เพื่อจะลดทอนปัญหาการผิดพลาดในการดำเนินชีวิต ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอการทำนายฝันในสิ่งอื่นๆว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงามอาหารอร่อยตลอดจนถึงการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซี และการนำเสนอพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆเป็นทางเลือกในการที่จะสวดท่องเสริมมงคลแก่ตัวท่าน จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับขอให้โชคดีมีความสุขพ้นผ่านปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงกันทุกๆท่านครับสวัสดีครับ